ก่อนที่จะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องป๊อปปี้ป๊อปปี้ ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poppy Poppy Channel หรือว่าหนุ่ม Poppy นะครับ ที่ใช้ Facebook ลีก อยู่นะครับ Facebook Lite นะ ในแบบความจำไม่เต็มนะครับ คือ Facebook Lite เนี่ยนะครับ หรือ Facebook ลีก เนี่ยนะครับ ที่ทุกคนใช้เนาะสำหรับคนที่มีความจำเครื่องไม่พอนะครับ ของผมไม่พอจริงๆนะ สิบหกกิกไม่พอจริงๆนะครับ ถ่ายคลิปกับแอปเนี้ยนี่นี่แอปอันเนี้ยคือมันบันทึกเข้าไปในในเครื่องเลยนะครับ มันเปลี่ยนเข้าไปใน memory card ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้ Facebook ลีก นี่แหละ เพราะว่าความจำมันน้อย สิบหกกิกก็น้อยนะ โอเคนะครับ Facebook ลีก เนี่ยนะครับ คือมีเวอร์ชัน Dark Mode แล้วนะครับ Facebook Lite นะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ก็ไม่ได้ยากไม่ไม่ได้ยากเลยครับ ไม่ได้ยากนะครับ โอเคนะครับ เข้าไปที่ Facebook กันเลยครับ เข้าไปที่ Facebook เสร็จแล้วนะฮะเราให้เราเอ่อกดนะครับ ตรงขีดสามขีดแนวนอนนะครับ มาปุ๊บเจอเลยนะครับ นี่นี่นี่ถ้าครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะให้เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนมา เดินมา ก็เจอเลยนะนะครับ ไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ แค่นะครับ โยกสวิตช์โยกสวิตช์แค่นี้ก็เสร็จนะครับ โยกสวิตช์โยกสวิตช์นะครับปุ๊บย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมานะครับ อันนี้คือสามารถเล่น Facebook กลางคืนได้นะครับ ทีนี้ เอ้ย Facebook Lite ตัวเนี้ยของใครยังไม่ได้เลยนะครับ จริงๆคือรอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทาง Facebook นะครับ จะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะทยอยทยอยอัปเดตนะครับ ของผมขนาดของผมก็ยังไม่ได้นะครับ ขนาดของผมแล้วก็ใช้ Facebook เดิม Facebook เอ่อไลฟ์ปกติเนี่ยนะครับ ที่ว่าความจำเยอะเนี่ยคือผมไม่เจออยู่เลยไม่ไม่เจอเลยนะครับ ไม่เจอเลยนะครับทำแล้วไม่เจอเลยเออหาไม่เจอนะครับ แต่ของคุณแม่เจอนะครับ คืออันนี้ก็จะง่ายเลยนะครับ เข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนแนวนอนนะครับ แล้วก็โยกสวิตช์แค่นี้ก็จบ จบข่าวนะครับ ขั้นตอนไม่ยากนะฮะไม่ยากไม่ได้แค่คลิกตรงนี้ก็เสร็จเลยนะครับ โยกสวิตช์ครั้งเดียวเลย โอเค ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Poppy Poppy Channel หรือว่าหนุ่ม Poppy นะครับผมขอบคุณที่ให้การรับชม สวัสดีครับ